เป็นสถานที่ ดอลอม เนาะให้เด็กน้อย อ่าสลาดลักแหลมแล้วก็เป็นนอเนงของชาติอะไรพี่น้องเลยเนาะ เออแต่ว่าบ่มีครูสอนว่าซั่นพี่น้องเลย อ่าไสล่ะอยู่ข้างในมีไผอยู่
บ่มีไผ
บ่มีไผบ่
แม่ไปแล้ว
เบิ่งอยู่หั่น เออ เอาอันนี้มันบ่แม่นโรงเรียนบ่
โรงเรียนแต่ว่า หลานอยู่หลานตั้งเฮือนแล้วหลานไปอยู่ย้ายไปอยู่พุ่นอีก
โอ้เจ้าย้ายมาอยู่นี่ก่อน
อืม
อืมโดยเป็นเฮือนอันน่ะเป็นหม่องนอนของอันซุมเจ้าอันนี้เนาะ
โดย
โอ้โหมีมุ้งมีหยังพี่น้องเอ้ยอันนี้ เอ่อนี่เนาะมุ้ง โรงเรียนเก่าพี่น้องเอ้ยโรงเรียนห้างเนาะหรือว่าโรงเรียนบ่มี อ่า ครูเนาะเพิ่นบ่มีครูสอนบ่อีหล่ะ
บ่มี
อืมเป็นเป็น ลองตีมึงอยู่อีหล่ะตีมึงอยู่ บ่ลังเนาะมันบ่แม่นเด็กเนาะ ถ้าถ้าละบ่าวมาสอนนี่เจ้าก็สิเฮียนอยู่บ่นี่
เฮียน
เฮียนบ่ อ่าละบ่าวให้เก่งไหนละบ่าวให้เก่งไหน <laughs> ขอโทษเด้อบ่บุญเนาะยังบ่ทันฮู้น้องเพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่นี่
โดย มีแล้ว
โอ้มีแล้วเนาะ
โดย
โอ้ แต่ว่ามีมีลูกมีเต้าแล้วบ่ลูกละ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยดีแล้วยังบ่พาเอาเด้อเสียเด้อเนาะก็เลยมื้อนี้ซื้อยามาให้
โดย บ่น้องบ่เอาก็ได้
เอาบ่เอาบ่เอาเก็บไว้เฮือนเจ้าก็ได้เอา
บ่
เนาะเอาไว้
โดย
แต่แก่ง ตีแต่งโรงเรียนได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะโรงเรียนบ้าน บางคูนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เนาะ อ่าโรงเรียนห้างหรือว่าโรงเรียนบ่มีครูสอน พี่น้องเอ้ยอ่า โดยโดยโดยเนาะอ่านี่อ่าอ้อมด้วยผ้ากระจงกระจาด โอ้ยพี่น้อง อ่ะกลับทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัดภาพมาอีกบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ภายในหมู่บ้าน บางคูน เนาะอ่าบรรยากาศแบบ เก่าๆพี่น้องเอ้ยอ่านี่ชาวชาวบ้านเพิ่นก็ได้ เนาะ อ้ายโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้เป็นโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเป็น สถานที่ดอลอม เนาะให้เด็กน้อย อ่าสลาดลักแหลมแล้วก็เป็นนอเนงของชาติอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เออแต่ว่าบ่มีครูสอนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าไสล่ะอยู่ข้างในมีไผอยู่
บ่มีไผ
บ่มีไผบ่
แม่ไปแล้ว
เบิ่งอยู่หั่น เออ เอาอันนี้มันบ่แม่นโรงเรียนบ่
โรงเรียนแต่ว่า หลานอยู่หลานตั้งเฮือนแล้วหลานไปอยู่ย้ายไปอยู่พุ่นอีก
โอ้เจ้าย้ายมาอยู่นี่ก่อน
อืม
อืมโดยเป็นเฮือนอันน่ะเป็นหม้องนอนของอันซุมเจ้าอันนี้เนาะ
โดย
โอ้โหมีมุ้งมีหยังพี่น้องเอ้ยอันนี้เอ่อนี่เนาะมุ้ง โรงเรียนเก่าพี่น้องเอ้ยโรงเรียนห้างเนาะหรือว่าโรงเรียนบ่มี อ่า ครูเนาะเพิ่นบ่มีครูสอนบ่อีหล่ะ
บ่มี
อืมเป็นเป็นเฮือนเจ้าแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เอ่อเพิ่นมาซ่นอยู่ก่อนแล้วเฮือนเฮือนเจ้าแล้วแล้วจังย้ายไปบ่
โดย
โอ้พ่อแม่เจ้าไปไสๆล่ะ
พอเฮาไปเอาแคมอยู่บ้านตะโคง
อืมไปเอาแคมอันอันนี้บ่เอาอันนี้บ่ เอาอันว่า อันนี้เพิ่นเอิ้นแคมบ่เอิ้นหยัง
แคม
แคมอืมหญ้าแคม
พอลานปู
โอ
แล้ว
้
ที่แท้ลานอยู่บ้านตะโคง
โอ
เจอง่ายอยู่พี่
้ ย้ายมาอยู่พี่
โดย
โอ้พี่น้องไอ้เนาะเป็นหมองรับหมองนอนเชย อ่าผู้ ความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จว่าซั่นพี่น้องไอ้เนาะอ่าหัว หลายรักจึงมั่น พี่น้องหลายสั้นจึงดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้คำคมเต็มไปเลยเนาะ โอ้ยคงเฮียนกับบ่นั่นเอาปิดไว้ล่ะปิดไว้อ่าเผาอันเผาเฮือนถ่าแม่เนาะ อันอันตะแกงได้ลูกหล่ะอันมาตีอยู่มีแนวตีแกงอยู่บ่
ตี
มีมีคนตีอยู่บ่บ่มีซ้ำ
มี
เออใส่ใส่มาตีให้ละบ่าวเบิ่งอยู่หั่น ดังอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เป็น <laughs> เป็นสั่งหรือว่าเป็นอะไร สั่งรถเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เออห้อยโตดโซดอยู่กลางหมู่บ้านเนาะตะแกง
คืนยังว่าทันแล้ว
อืม ลองตีมึงอยู่ล่ะตีมึงอยู่ โบลังเนาะมันโมเมนเด็กเนาะ อืมโดยอีล่าชื่อหยังชื่อชื่อเจ้าชื่อหยัง
ชื่ออีกุ้ง
ชื่อกุ้งนาง
อีกุ้ง
อีกุ้งกับกุ้งนาง
อ้าวคือบอกอีใส่เนาะน้องกุ้งใส่เด้อ เออสบายดีพี่น้องเพิ่นแน่อยู่ หนุ่มมือสบายดีอยู่
สบายด
สวัสดี
เอี ออันนี้ชื่อจังใดเจ้านะ
ชื่อนางบัว
นางบัว
โดย
โอ
เขาเป็นเอ้ยน้องกัน
้ เอ้ยน้องกันนี้
โดย
อืมนางบัว ผู้นี้ได้สะนาง
กุ้งนาง
นางกุ้ง
กุ้งนาง
นางกุ้งนาง เออเสือพี่น้องไงเนาะเป็นแต่ฮักแต่เพลงถึงเจ้าบ่ได้เฮียนบ่อีหละ
เขียนปื้อบ่เป็นเคน
อ๋อเฮียนบ่เป็นเขียนซ้ำ อ่าคือบ่เป็นล่ะ <laughs> บ่เออบ่เป็นเขียนซ้ำ
โดย
อืมบ่มีครูบ่อยู่นี่นะบ่มี
บ่มี
บ่มีครูสอน
มีปื้ออยู่พุ่นเห็นอยู่นอกพุ่น
เห็นอยู่นอกพุ่นอืมเจ้าเป็นคนผู้ไทยบ่
บ่
<laughs> เสียงคือเว้าเสียงผู้ไทยซะเนาะเออแม่นแล้วเสียงผู้ไทยปากแดงแท้อันนี้สาวน้อยพี่น้องจักปีเลยเจ้าฮะ
ผู้จัก
บ่ฮู้จักซ้ำเฮือเฮือนเจ้าอยู่ไส
โดย คุณ
ดังนี่บ่
โดย
อ๋ออยู่จักคนเฮือนเจ้าฮะ
เจ็ดแปดคน
<laughs> แปดคนโหโอ้เฮือนเจ้าได้นอนอยู่นี่จักคน
ห้าคน
ห้าคนโห
นะกับทุ่งไซ
โอ้ยโดย
พ่อแม่กู
<laughs> พ่อแม่เจ้าเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้วตอนนี้เนาะค่ำแล้วจึงมานอนอยู่นี่โอ้ยเป็นมุงส้นมุงอันเฮือนของเพิ่นเลยพี่น้องเนาะบ่ได้เฮียนเอ่อโรงเรียนบ่มีครูเนาะก็คือเก่าแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยกินอยู่บ่ขนมนี่ล่ะ
กิน
กินเนาะเออเดี๋ยวเราเอาไปเอาน้ำรถมาให้เด้อบัดนี้เด้อนั่งถ่าอยู่นี่เด้อ
โดย
เออเนาะอยากเฮียนอยู่บ่เจ้าเฮียนอยู่ปอใดนี่
ผู้จักมือแล้ว
บ่ได้บ่ได้
เฮาบ่ได้เฮียน
บ่ได้เข้าแล้วตอนนี้เนาะ
เฮาจะเรียน
เจ้าจะเฮียนอยู่บ่
เฮียน
อยู่ปอหยังเจ้าน่ะ
ปสอง
โอ้อยู่ปสองออกไปเฮียนอยู่นอกพุ่นเนาะ
จะออกแล้วมั้งออกแล้วเขาออกแล้ว
<laughs> ออกแล้ว
โดยเห็นอยู่บ้านตะโคงนั่น
โอ้ อื
เพิ่นบ้านอยู่พุ่นตะโคง
ม อืม
บ้านตะโคงบ้านก็เฮโน
มันตะโคง <laughs> เอาถ่าแป๊บหนึ่งเด้อละบ่าวสิไปเอาขนมมาให้ก่อนเด้อ
โดย
โอ้ยนั่ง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 เนาะโอ้พี่น้องไอ้นี่นักเรียนเนาะนักเรียนบ่ได้เรียนเนาะ
บ้านยังบ่ทันพุ่นในบ้านมัน
อืมเฮือนเจ้าบ่น่ะบ้านใดอันนี้เออ
เฮินเฮานี่
อันนี้เฮือนเจ้า
โดย
เออยังบ่แล้วเนาะ
โดย
โอ้ดังบักใหญ่หนึ่งเฮือนเจ้า
ซึ่งสีได้แล้วทับอยู่เฮินนั่นแหละไว้พ่อไปขายสวรรค์จะตั้งเฮินเลยเขาเฮิน
แม่เฮาทับ
อืม
นี้
เพิ่นให้หนีบ่
โดยผิดกัด
จะ
โอ้ผิดกัน
ผิดกันเฮินน้อง
โอ้
ประมาณเฮาผิดกันผิดกันอยู่บ้านตะคงแล้วมาอยู่พี่แบบนี้
แบบ อ๋อแปลว่าครอบครัวของเจ้าน่ะผิดกันกับพี่น้องแต่เพิ่นเจ้าใหญ่มาอยู่พี่บัดนี้
เออผิดกันพอเฮาเป็นอายแล้วผู้นั้นเป็นน้องแล้วผิดกัน
เออผิดกันเรื่องหยังอีหล่ะเป็นญาติญาติหน้ากันบ่
ลาวก็บ่ฮู้
<laughs> บ่ฮู้เนาะ
ตอนนั้นเจอแม่เฮาไปเอาหน่อไม้ผู้น้องอันหายแม่เฮา
เรื่องของผู้ใหญ่เนาะ โอ้ผู้เป็นน้องแม่เจ้าน่ะให้เนาะ
โดย
ก็ได้ย้ายมาพี่บัดนี้
โดย
อ้าวสร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ยเอาเอาถ่าแป๊บนึงถ่าแป๊บนึงเด้อ
โดย
เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันก็ย่างไปเอาขนมมาให้น้องเพิ่นก่อนบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยนั่งตะมอดตะเม็ดอยู่เนาะโอ้ยกินข้าวแล้วบ่อีหล่าเจ้ามื้อนี้
ยัง
ยังซ้ำ
โดยไปหาผัก
อืม อืมไปหาผัก
โดย
โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
หาผักกูดกับผักกระจอง
เออเอามาเฮ็ดอีได้กินบัดนี้
ต้มต้มกิน
ต้มจ้ำแจ่วบ่โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเออเอาอันนี้ขนมนะบ่าวให้ชุมเจ้าทั้งสองคนเด้อ
โดย
ปันกันกินเด้อ
โดยขอบใจ
เออนุบมือเอาเด้อเดี๋ยวก่อนสิเอาของน้ำผู้ใหญ่เพิ่นทุกเทื่อเนาะ
โดย
เออถ้าถ้าละบ่าวมาสอนนี่เจ้าก็สิเฮียนอยู่บ่นี่
เฮียน
เฮียนบ่เออละบ่าวให้เก่งไหนละบ่าวให้เก่งไหน <laughs> เออละบ่าวอันถ้าขี้ดื้อนี่ละบ่าวตีด้วยเนาะอืมอยากเฮียนอยู่บ่
อยากเฮียนอยากเฮียนบ่เป็นหน้าเฮาเฮียนอีก
เออ
เขาก็เป็นอยู่หนังสือ
โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาสาวจังซั่นอันอันนี้ละบ่าวเอาผ้าห่มให้เจ้าเด้อเออเอามือห่มมือแรงเด้อ เออกับอีหล่าเด้อ
ขอบใจ
เออคนละผืนเด้อ เออถ้าแม่เจ้าถามว่าไผเอาให้บอกเพิ่นว่าบ่าวจันเอาให้ซะเด้อ
โดย
เอออ้ายซื้อบ่าวจันเด้อ โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยในมื้อนี้คือผู้ใหญ่ในมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าการศึกษานี่บ่มีพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเพิ่นนี่เนาะจักสิเฮ็ดจังไดเด้อันนี้เนาะอ่าอยากเรียนอยู่ว่าซั่นแต่ละคนเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่มีครูสอนซ้ำ
รับ
<laughs> เอาจังซั่นละบ่าวไปป้าก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
เดี๋ยวนั่งเฝ้าเฮือนท่าเพิ่นเด้อ โอ้ยโดยโดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
เอาเอาเว้าขอบใจมึงอยู่เว้าเป็นบ่
ใจ
ขอบใจเด้อพ่อใจดีซะเนาะ
บ่รู้จัก
บ่รู้จักซ้ำ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเว้าเว้าเว้าลองมึงอยู่ ลองมึงอยู่ขอบใจเด้อพ่อใจดีเด้อสินะ
บ่รู้จัก
เว้าเป็นบ่ เว้าบ่เป็น
โดย
<laughs> เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอ่าจื้อไว้เด้อบัดนี้ถ้ามีไผเนาะอ่าที่เพิ่นเอาข้าวต้มขนมให้เจ้าก็ขอบใจเด้อซะเนาะ
โดย
นมมือขึ้นได้ก็ขอบใจเด้อซะเด้อเพิ่นจังแพงเนาะ อืมเอาโอเคเนาะเฮียนมื้อละคำพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้าสิมาสอนใหม่เด้อ
โดย
มื้อนี้ จบเฮียนก่อนเนาะเลิกดินได้แล้วมื้อนี้แต่งแต่งสิแต่งอยู่ <laughs> โอ้ยแต่งกันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอาบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อสบายดีบ๊ายบายเนาะเออ โดยจังใดเด้อพี่น้องเอ้ย มี เอ่อ นักเรียนแต่บ่มีครูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม เป็น อ่าบ้านของชาวบ้านเพิ่นเลยอันนี้พี่น้องเอ้ยเอารีวิวอันว่าโรงเรียนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะโอ้ อ่าเอ็มด้วยผาสังกะสีก็ไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เออครูบ่อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีครู เอ้าอันทางบ่บุญอันนี้เนาะ
ยังนี่
โอ
จอบ้ซองแล้วค่าขึ้นไปยังอีกเนาะ
ย บ่แม่นราคาเฮือนเด้อันนี้เป็นโรงเรียน
โอ
โรงเรียน้
ยข่อยมาแต่ดนแต่นานพี่น้องบ่ฮู้ว่าโรงเรียนอยู่นี่เด้
เออโรงเรียนเอ่อในบ้านบางคูนนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าครูบ่มี
ครูบ่มีก็เลย
เข้าไปเบิ่งข้างในน่ะเป็นหม้องนอนของ ชาวบ้านเพิ่นเฉย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า
เนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยกำลังมาแต่เฮือนน้องตุ้นเพิ่น
<laughs> เออ โอ
อ่ามาแต่เอาเสื้อผ้าให้เพิ่นนี่แหละ
้ อืมอันชื่อไสก็เฮือนเล่าน่ะ
เด้อยู่พู้เนาะ
อยู่พุ่นบ่
แม่น
โอ้เห็นแต่ในคลิปได้พี่น้องไอ้บ่บ่จันบ่เคยเห็นจักเทื่อได้นี่เนาะ
บ่
เอ
แล้ว
อ
เป็นรูปสภาพอยู่ปานนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้โธ่พี่น้องไอ้เฮือนนั่นว่าน้องตุ้นนี่เฮือนน้องน้อยที่ว่าเพิ่น แขนเดียนล้อห้านั่นบ่
แม่นแม่น
โอ้
เป็น
โดย
อ่าเรือนหลังแรกหรือว่าครอบครัวแรกเนาะอยู่ในหมู่บ้านที่ว่ามีเสาปูนนะ
ป้าโธ่
เสาปูนเรือนปูน
อ่าถือว่าการช่วยเหลือนี่ครั้งแรกเลยในหมู่บ้านนี่เนาะ
แม่น
โอ้ใส่พี่น้องไอ้โป้ โมเมนต์สิเฮ็ดโรงเรียนมันบ่นี่ เฮ้อ
เนาะ
ป้าเป็นดินจี้เนาะอยู่พี่เนาะโมเมนต์ดินบล็อกอันนี้พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาได้
อ๋อ โธ่ อ่าคฤหาสน์ก็บ่ปานแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นห้องแถวพุ่นแล้วอันนี้เนาะ จักต้นก็อันนี้เบิ่งอยู่
ห้าต้น
ป้าโธ่เพิ่นเฮ็ดรูปทรงแบบใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แปดเนาะ
สิบแปดต้นพุ่นเด้บ่บุญเอ้ยเนาะ
แปดต้น
อื
เพิ่นเจ็ดส่งพุทเทิลพุทเทิลเนาะพุทเทิล
ม เฮ็ดโมเดิร์นปิ้นหน้ามาพี่บ่
กินน้ำพี่
อ๋อ
ส่ง
รุ่นแบบว่าตีลังกาเข้าก็ยังได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าเห็นเฮือนหลังนั้นบ่ที่เจ้าเข้ามาน่ะ
โดย
หลังสี อ่าสีซ้ำๆนั่นหนึ่งน่ะ
เออ
ส่งนั่นเลย
ส่งไปนั่นเลย
แม่น
ป้าโตพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ส่งมาแงนเพิ่นว่าเนาะ
ค่าส่งค่าสร้างเพิ่นเท่าใดเด้นี่เนาะ
จังว่าเนาะทางบ่จอยเพิ่นอ่ารับผิดชอบเพิ่นทางด้านเฮ็ดเรือนทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดทีละขั้นตอนเนาะ
อื ม อันช่างไปทางไหนเบิดเด้อคือเฮ็ดมิดจีดีอยู่แท้ซะนี่
สร้างเมื่อกินข้าวแล้วเพิ่นว่า
เอ
สร้างมาแล้วเมื่อกินข้าว
อ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมาตอนเที่ยงพอดีเนาะเพิ่นกำลัง
แม่น
อ่าก่อกำลังอันว่ามัดลวดอันนี้พี่น้องเอ้ยผู้
เลย
กอง เปื้ออยู่เนาะ อ้าโตพี่น้องเอ้ย อ่าใส่เสื้ออยากเห็นหน้าเห็นตาทั้งน้องตูนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้เห็นแต่ในคลิป อ่าบ่เห็นตัวจริงจักเทื่อเนาะ โอ้นี่บ่พี่น้องเอ้ย
เลย
สบายดี เนาะสบายดีบ่ครับ
หาโรงเรียน
อ๋อโตพี่น้อง ลุยลงมาไปสิเลย
เออ
อืมอันนี้ว่าเฮือนเก่าของเจ้าน่ะ
โดย แม่น
อืมนี่พี่น้องเลยเนาะอ่าเสาก็เป็นเสาไม้กลมเนาะหลายผ้าหลายปีแล้วดอกเบิดแล้ว
โดย
โดย
โอ้โดยเอากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
โดยกินแล้ว
มีอหย่างกินเด้มื้อนี้เนาะหิวข้าวอยู่ได้นี่
<laughs>
เออว่าสิมาขอฝากท้องน้ำเนี่ยบ่ได้บ่นี่
โดยได้สิเป็นหยัง
เออโดย
สิแกงมีบ่เสียงเอาให้หั้นแหละ
สิแกงมี
โดย
อ้าวกินมีกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะให้ค่อยเปลี่ยนอาหารดีกว่า
เอามีเมนูปลากระป๋องอยู่
โอ้ปลากระป๋องอีกอื
โดย
ครบเนาะ
มโดย
มีบ่เสียงปลากระป๋องบ่เตียงทอง
เอ
โดย
อเนาะพี่น้องเนาะเอาอันอันนี้ระเบาซื้อเบาจันเด้อเนาะอ่ายินดีที่รู้จักกันเด้อ
โดย โดยยินดี
น้องซื้อน้องตุ้นบ่
แม่น
ซื้อตุ้นซื้อแท้ๆนี่ซื้อหยังก็
ชื่อแท้ๆบ่
มีซื้อซื้อจริงบ่
อ่ะมีชื่ออยู่ปุ่มสำมะโนครัวหาบันบวย เพราะว่า แต่น้องยังน้อยๆหั้นน่ะแบบแม่น้องตั้งเล่นซื่อๆแบบคันสิแบบว่าคันภาษาอ้ายบอกว่าเลี้ยงม่วนแบบนั้นแหละ
อืมซื้อจังไดก็
เพราะว่า บันบวยหั้นเลี้ยง
บันบวย
โดย
โอ
ชื่อแท้บันบว้ย
แม่
<laughs> นางบันบวย
โดย
เออเอ้าพี่น้องเอ้ย
คันภาษาอ้ายก็แบบว่าแบบแม่น้องเลี้ยงลูกผู้หญิงบ่เป็นบ่นั้นบ่จับเด้
บดบดบดติดเนาะ
แม่นแล้วก็เลย
อ่า
เอิ้นชื่อน้องแบบมุเลี้ยงลิ้นแบบนั้น
อ่าเอิ้นแบบเอิ้นให้อันให้อันอ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
ตามมันบ้านเฮาเอิ้นกันเนาะ
โดย
โดยบักหลาได้ซื่อๆนี่ได้บังคับเจ้าน่ะ
อะนั่งดูมือ
ตอนบ่าวลูก
ว่า
พุทธา
พุทธาใช้สอันว่าเดียนเดียนเพิ่นน่ะว่าจันก็อยากเห็นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังอยู่บ่
โอ้อยู่อยู่บ่หันบ่แม่นคนรักไปแล้วไปจักใช้หำ
เอาบ้า มาลูกบ้าบ้ามาลูก
เฮบจึกจักโอ้โอ้ยังใหม่อยู่ซะนี่เนาะ
แม่น
คิดว่าอันเข้าสนิมมีหยังได้ยังใหม่อยู่ได้นี่เนาะเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อืมนี่เนาะอันนี้อันทางบ่าวบุญเพิ่นไปสอบถามมาแล้วบ่เป็นเดียนอิหยังเกาะ
เหรียญโลหะ
รห้า
โดยเป็นเหรียญที่ว่า
รัชกาลที่ห้า
แม่นรัชกาลที่ห้าเป็นรุ่นเก่าเพิ่นว่าเนาะ
เนาะ โตสาธุพี่น้องเนาะอ่าได้อ่าสัมผัสตัวจริงว่าจันก็ได้เนาะหากก็เห็นเอ่อเนาะเป็นเป็นเป็นเงินเก่าเนาะ
เงินเก่าผมก็ได้ซื้ออันนี้มาให้ทรายอันนี้มาแต่มุกดาหาร
อืม อ่าโอ้มาคล้องให้เพิ่น
ที่ว่า แม่นที่ไว้ใส่กรอบแต่ว่าอ่าทาง เอฟ ซี ว่าถ้าเราใส่กรอบเวลาน้องเพิ่นอาบน้ำย้านน้ำเข้าในกรอบมันสิแช่อยู่
อืมมันสิขังอยู่หั่น
ขังอยู่หั้นมันสิเจียนเจียนให้เหรียญเสื่อมเหรียญเสียหั้นน่ะ
อ่าเดียนเข้าขี้เมียงได้
เก่า แม่นเขาสิเมียงได้
โอ้เพิ่นเอามาแต่ไสก็เพิ่นว่า
เพิ่นว่าอ้ายชายเพิ่นน่ะไปเป็นกรรมกรเนาะอยู่อยู่เซโปนบ่
แม่น โดย
เป็นกรรมกรแบบว่าแบกหามนี่แหละ
อืม
แล้วเพิ่นไปเห็นในอ่าหนทางหรือว่าในขี้ดินเนี่ยนะ
อืม
มันเหี่ย
มันเห็นมันเหี่ยแหละ
เพิ่นเก็บเอา
เก็บเอาบัดนี้
โอ
เก็บ้มาขึ้นมาแล้วก็คิดอย่างเดียวเอามาให้เนาะ
อืม
แม่น
มาเพิ่นก็ได้เจาะเป็นหูบัดนี้แขวนเนาะ
บ่
เพิ่นเจาะมาแล้ว
อ๋อเพิ่นเจาะมาแต่กับ
แม่น
อันตอนจะเก็บเลยบ่
แม่น
เอ
มีรูเจา
โอ้สพี่น้องเลยเนาะถือว่าเจ้าเป็นผู้ที่โชคดีมีบุญได้บังหำเอ้ยนี่เนาะ
โดย
เออถือว่าคนเก่าแก่มาเกิดไปจักอันนี้เนาะ
เนาะ
เออจังได้ถือว่าบ่บ่น้อยคนได้เนาะ
โดยเป็นความอ่าเชื่อของอ่าคนไทยเพิ่นว่า เอฟ ซี คนไทยเพิ่นว่าเป็นทหารอ่า
ทหารเก่า
ทหารเก่าของพระองค์
โอ
แล้วว่า
้
เขาเอิ้นว่าหยังว่าองครักษ์บ่
องครักษ์เนาะเพิ่นเอิ้นองครักษ์รักษา
องครักษ์ชาติตะกี้นะรักษาเพิ่น
พระเจ้าอยู่หัวแต่ก่อน
โดย
ชาตินี้ก็เลยมา
มา
อ่าได้เดียนมาแขวนคอ
แขวนคอ
โอ้
โดย
สู่พี่น้องไงเนาะ
โดย
เออมีที่ไปที่มาได้นี่เนาะอ่ารอหาถือว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น เป็นคุณค่าทางใจของฝั่งไทยเพิ่นเนาะทางประเทศไทยพี่น้องทางเอฟ
อ่า แม่นแม่นแม่น อ่าฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาก็นับถือคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ซีคนไทย
โดย
เออ เออดีใจนำเนาะโอ้เห็นเฮือนเจ้าเนาะสิเฮ็ดจักห้องก็อีหล่ะนี่
สองห่อ
สิเฮ็ดสองห้อง
โดย
นอกนั้นก็เฮ็ดดูรวมกันเลยเนาะ
โดย
อ่า
สวนผักสวนหญ้าเรา มื้อหน้ามื้อในก็ยังคือสวนสาวลำเพ็ญอยู่ พาทาง
อืมผู้อันแม่นเบิดบ่ทางหลังบ้านหลังวินนี่
เบิด
โอ้อยู่กันจักคนน้องหล่ะเฮือนหลังนี้
โดย เจ็ดคน
เจ็ดคน
โดย
ป้าผู้พี่น้องไงเนาะอ่า บ่ได้ขึ้นเบิ่งซ้ำพี่น้องไงก็
โดย
บ่เป็นหยังเนาะหลายคู่หลายคนอาจสิได้เบิ่งน้ำซ่องบ่าวบุญเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อ่าผักหญ้าหาหุ่นก็กำลังสิเกิดเนาะปลูกใหญ่ไว้ๆเด้อน้องหล่ะ อ่ามาเทื่อหน้าสิได้ขอเมื่อกินแน่เนาะ
โดย
เอ่อหมกนาวก็เป็นมากเลย
โดย
อืม
บาบุญสารวันเพิ่นซื้อมามาให้
อื
ซื้อกกพร้อมหมากพี่น้องเอ้ย
ม โอ้โดยโดยพี่พี่พี่
แถมหมากไปเลย
เออ
มาเบิ่งสวนผักสวนหญ้าพี่พี่น้องเอ้ย
เออ อ่าตัว
ปลูกม่วงเนาะปลูกมาซื้อมามื้อน่ะ
อืมกำลังหมักแอปเปิ้ลเด้เนี่ยม่วงแอปเปิ้ลเนาะ
แม่นแอปเปิ้ล
อืมผักกาดโอ้เพิ่นก็เอาใบ อัสลากเพิ่นติดไว้เลยยันลืมเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยหนีบไว้อยู่อื
โดย
ม โอ้ทางหลังบ้านเพิ่นก็
มี
หลายอันนี้เนาะ
แม่น
โอ
ไปน้องตุ๊กตา
้โดย
ก็ มีน้องสุขใจบ่อยู่แม่เพิ่นก็บ่อยู่มื้อนี้
อืม
เพิ่นไปสอนอยู่เซว่าซั่น
อืม โอ้ปลูกผักหญ้าหาหุ่นพี่น้องกันเพิ่นนิยมกันปลูกใส่กระโถไปซี่ได้เนาะ
โดยเพราะว่าเวลา ล้างมือล้างแล้วก็
อ่าหดใส่เลยเนาะ
หดใส่เลยเพราะ
ช่วง
อ่า
ว่าช่วง
ช่วงบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ
อืมอ้าวต้นมะฮุ่งอันเดียวกะ อันเคี้ยวซ้ำพี่น้องไงเป็น <laughs> เป็นตัวผู้นี่
โดย
แล้วซาดบ่ได้กินหมากครับอันนี้เนาะ
โดย
ก้อยพี่น้องไงบ่มานแล้วเจ้านี่เนาะปลูกต้นเดียวก็เป็นตัวผู้ซ้อย แล้วซาดบาดที่นี่พี่น้อง
โดย
<laughs> เออฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยแดด
อืมแดดแดดแดดพี่น้องไงแดดแฮงผู้ผักกำลังเกิดโอ้อันนั้นเพิ่นกำลังกลไม้ขยุงบ่นะ <laughs> บ่บ่แม่นบ่
บ่แม่นคนกระต่อไม้ซื่อๆ
เออ อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คุมตุงลุงตุงลุงนี่มีหยังซะอันนี้
โดย อ่าปลูกมักแตง
มาแตงเนาะโอ้ยโดยพี่น้องแม่นเบิดเลยบ่อันที่ของเจ้านี่อันอ้อมหัวนี่
โดยแม่นก็เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อออกมาให้
อืม
เพิ่นอีตนว่าเมตตา
เพิ่นก็เลยอยากอันให้ปลูกให้พังเนาะพอได้กินเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยดีใจนะมีหลายเนาะ
โดย
<laughs> เออไปเข้าห่มก่อนก็ได้ไปมันร้อนแดดเดี๋ยวสิบ่สบายเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออบ่สบายมานี่โอ้ยลำบากอีกแล้วนี่เพื่อสิออกหาฮอดอันทางเนาะ อืม อ่าแต่ว่าคือ อันเห็นในคลิปมื้อนั้นทางบ่เตียงเพิ่นมาเซอร์ไพรส์บ่ แม่นบ่
โดยแม่น
อ๋อได้ฮอดรถผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะมีฮอดรถ อ่าไปใช้ได้สรถเจ้านี่
อยู่จอดอยู่ตารางแม่เฒ่าเพราะว่าอยู่นี่มันแดด
อื มโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาเอาเอาทางบ่จันก็ จักสิซื้อหยังมาฝากพี่น้องเอ้ยเนาะอัน
โดยบ่เป็นหยังดอก
คือสิทางหลายคู่หลายคนเพิ่นมอบให้แล้วเนาะ
โดย
แนวอยู่แนวกินคือสิมีอยู่เนาะ
อู้มาแล้วผู้แม่เพิ่น
เป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ปาโธ่ได้มากินยังเด้บาทเด้
เด้
เช็ดผู้พี่น้องเอ้ยผู้ลุงตุ้งต้วยมาแล้ว กุ้งเต้นแท้ๆโลดมื้อนี้เนาะ <laughs> เอ่ออันนี้น้องสาวป่ะ
โดย โดย
โอ้สบายดีล่ะ ป้าเป็นไดหมานบ่มื้อนี้
เอ๊ะ
เด้กุ้งเต้น
ปาโธ่
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
ชาวโพโพ
เออโอ้ได้กินเด้นี่เนาะ
แม่น
พอได้มุกพอได้จ้ำบาทหนึง
โอ้โหทั้งพ่อแม่ทั้งหลาย
อ่าผู้ อันนี้ผู้เป็นแม่บ่
แม่น
โอ
ย่างคือเมื่อยเด้อ้นี่
สบายดีแม่สบายดี ป้ามาหาอยู่หากินแบบนี้ได้พี่น้องกันบ้านๆเฮาเนาะ
เด้
อิหยังก็แม่ได้หยังนี่
ได้แต่ส่วนนี้แหละ
โอ้เลยแต่พักเนาะได้แต่หญ้าพี่น้องเอ้ย อึดเนาะมันของกินมันหลายคนหา
ไปไกลบ่แม่
อ่าผู้
ไกล
เจอบันสแกนพุ่น
โอ้
อืม
ย่างมาได้ส่ำนี้มากินพี่น้องสู่ครอบครัว
เนาะ ได้พี่น้องเอ้ย แล้วสำนี่ดีทอมีกับปงปลาเนาะ <laughs> เออไปไปขับมาห่มก่อนเดี๋ยวสิบ่สบายหั่นพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง อืมเห็นน้องเพิ่นไอแฮะฮะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิบ่สบายใช่บ่จักบ่ มื้อนี้ว่าจันติด อ่าอันนี้มานำได้นี่
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งหั่นเนาะ ทางบาบุญ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะหน้าสีเล่ๆนี่ได้เพราะว่ามันแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อใส่ฟิลเตอร์เอาก็จะเว้าอย่าว่ากันได้เนาะอ่ามัน มันสิปล่อยไปสิลงโดดก็อายคนเด้อพี่น้องเอ้ยอยากให้มันสวยมันงามหน่อยนึงเนาะ เห็นเจ้าบ่สบายมื้อนี้ก็เลย ซื้อยาดีไข้มาให้พี่น้องเอ้ยยาแก้ปวดเนาะซาร่าพี่น้องเอ้ยเอาเอาไว้กินเด้อ
โดย ใจเด้อ
เอ่อยามยามบ่สบายเนาะปวดหัวตัวร้อนกินพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าเทื่อละสองเม็ดก่อนอ่าอันหลังอาหารเด้อเนาะ
โดย
ครับ มีหลายคนได้พี่น้องเลยเนาะคอมเมนต์มาว่าชาวบ้านบางคูนนี่นิยมเอาลูกเอาเต้าหลายพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าอ่าแล้วก็เอาลูกหลายเพิ่นว่าแนะนำอยากให้ว่าจันซื้อตัวนี้มาพี่น้องเลยเนาะเป็น <laughs> ยาคุม
เห็นหน้าบ่พ่อแม่
เอ็นนา
เห็นบ่
แม่นแม่นพี่น้องเลยก็บ่จันก็ซื้อมาว่าเบิดสามแสนพี่น้องเลยเนาะอ่าได้อยู่สิบเพลงก็ถือว่าห่วยเนาะเอ่อถือว่าได้อยู่ได้นี่พี่น้องเลยทั้งขอโทษเด้อบ่บุญเนาะยังบ่ทันฮู้น้องเพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่นี่
โดย
มีแล้ว
มีแล้ว
โอ้มีแล้วเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่ามีมีลูกมีเต้าแล้วบ่ลูกละ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยดีแล้วยังบ่พาเอาเด้อเสียเด้อเนาะ
โดย
ก็เลยมื้อนี้ซื้อยามาให้
บ่น้องว่าก็ได้
เอาบ่เอาบ่เอาเก็บไว้เฮือนเจ้าก็ได้เอา
บ่
เอาไว้ก็ได้
เนาะเอาไว้
โดย
เออเอาเก็บไว้เด้อเนาะ
โดย
เอาไว้กินพี่น้องเอ้ยจะคือให้ญาติพี่น้องเจ้าก็ได้เนาะ
โดย
โดขอโทษหลายๆเนาะ <laughs> เอ
โดยบ่เป็นหยัง
อจุดประสงค์ก็อยากอ่าให้คุ้มกำเนิดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเฮายังบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วก็ยังบ่มีอะไรหยังพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่มีทาน
โดยแม่
เทื่อเพิ่นออกมาก็สิอ่าเฮาเลี้ยงดูเพิ่นบ่กุ้มเด้เนาะ
แม่
เอ่อเพราะว่าเฮาก็ฐานะเฮาเนี่ยนะ
ป้องกัน ป้องกันไว้ก่อนดีแล้ว
ป้องกันไว้ก่อนก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเอ้าจังใดก็สู้ๆเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
ดีใจนำเด้อได้เฮือนใหม่ดังใหญ่เนาะโอ้ยบักงามๆนึงพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาเถอะหน้าก็สิได้ถือแต่หมอนนี่แหละมาเนาะ
โดย
มาขอนอนนำนี่เด้อมาเถอะหน้าเด้อ
โดย โดย
โอ้ผู้พี่น้องเอ้ยไป้าๆๆซะเนาะทางบ่บุญ
โดย
เอ่อขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
โดย ขอบใจหลายๆ
โดยพี่น้องเอ้ยน้องตุนเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยไปเนาะอืมเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่จันกะถือว่ามื้อนี้ก็เอาหืดเอายาเนาะมาแจกอ่าเบรกแนวในน้อยนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าชาวบ้านเพิ่นน่ะส่วนหลายจะบ่ค่อยคุมกำเนิดจะค่อนข้างแบบว่าอายพี่น้องเอ้ยบอกง่ายๆเนาะอายกินยาอ่าแบบเพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้อ่าคุณประโยชน์ของเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอย่างเช่นน้องตุนเมื่อกี้นี้เอายาคุมให้กะอ่าน้องเพิ่นก็แบบเขินๆอายๆและบ่อยากบ่อยากกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอาอันนี้ก็สิแม่นสารที่เพิ่นกราบไหว้พี่น้องเอ้ยเนาะสาธุเด้อเนาะไปน้ำขามาน้ำแข็งอย่าทวงอย่าถามพี่น้องเอ้ยอ่าเอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันกะถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะโรงเรียนบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยกลายเป็นที่พักของชาวบ้านดีๆนี่เองเนาะแล้วก็อัปเดตบ้านเฮือนซานของน้องตุนบ่เคยสัมภาษณ์น้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแต่ในคลิปบ่าวบุญอ่าหลายๆคนถ่ายเนาะมื้อนี้เห็นตัวจริงโอ้พี่น้องเอ้ยน่ารักน่ารักเนาะน้องเพิ่นก็ได้อ่ามีครอบมีครัวแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับค่าหืดค่ายาเนาะแล้วก็ค่า ซื้อยาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เป็นปัจจัยจากทางยาอ้ายเอพี่น้องเอ้ยหรือว่าพ่อเอเนาะเพิ่นอยู่ฝั่งต่างประเทศมอบหมายให้ทางบ่าวจัน อ่าซื้อ อ่าเครื่องบรรเทาทุกข์มาให้แก่ชาวบ้านในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆสุขกายสบายใจเด้อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอตัวลำลาก่อนพ้อกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ